กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ยดิฉันมาสายนะวันนี้ฉันยอมรับเลยวันนี้
อ่า
เพราะว่าน้องโอมเนี่ยเขาเอาดีไนท์ให้ดิฉันทาน ดิฉันก็ทานตามที่น้องโอมเนี่ยให้ทาน
ใช่แล้ว
โดยส่วนตัวไม่เชื่อว่ามันจะหลับจริง
ครับ
มันหลับจริง <laughs> หลับแบบหลับปุ๋ย
หลับดีปะ
หลับลึกเลยอะ
อืม
หลับแบบตื่นขึ้นมาแล้วมันสดชื่นจนคนที่บ้านบอกเออหลับอย่างเงี้ยดีแล้วเพราะว่าปกติเราจะตื่นตอนกลางคืน
อืม
อันนี้มันกินแล้วมันหลับแบบเออหลับสบาย
ครับ
มันคลายความกังวลคุณผู้ชมนะฮะเพราะว่าตัวดีไนท์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าสำหรับคนที่อยากจะหลับหรือคนที่หลับยากเนี่ยให้ทานเลยพี่เต๋าเป็นคนหลับยากนะฮะ
ครับ อืม ครับ
หลับไม่เต็มอิ่มตื่นมาแล้วงงๆตื่นมาแล้วอื่นๆอ่อนเพลียเพลียแรงนะฮะให้ทานก่อนนอน2เม็ด
อืม 2 เม็ด
ก่อน2 เม็ดนะประมาณครึ่งชั่วโมงคุณรู้เรื่องเลยนะฮะเพราะว่าสารสกัดหลักๆของเขาเนี่ยจะมี L-theanine นะคุณผู้ชมนะก็คือสารสกัดที่มันจะออกฤทธิ์คล้ายกัญชง
ครับ
ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย
อืม
มันจะทำให้เราผ่อนคลายแล้วเราก็จะเริ่มหาว
อืม
หาวง่วงนอนจังหวะของอีโอมันก็ใช้ได้นะ
อืม
แล้วก็หลับ และอีกตัวหนึ่งสารสกัดอีกตัวหนึ่งก็คือกาบาสารสกัดกาบาตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยผลิตสารตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า growth hormone
ครับ
นะฮะแล้วก็ลดความเครียดผ่อนคลายและลดความเครียดอะไรที่เราคิดเยอะๆแล้วทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ยมันจะคลายมันเหมือนกล่อมให้เราหลับแล้วหลับไปเสร็จปั๊บก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็
โล่งไหม
โล่ง
เหมือนเรานอน 8-9 ชั่วโมงอะเนาะ
สบาย เหมือนเรานอน 8-9 ชั่วโมงเลย
เออเห็นไหม
วันนี้คุณผู้ชมใครอยากจะทานนะฮะ
แนะนำจริง
ตัวดีไนท์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีโปรโมชั่นพิเศษครับ
อ่ะโปรโมชั่นวันนี้นะครับเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นที่หน้าจอเนี่ย1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันนะครับแล้ววันนี้เรามามีโปรโมชั่นด้วยซื้อ1แถมอีก1ครับราคาพิเศษเพียงแค่380 บาทแต่โปรนี้จะอยู่แค่รายการเรานะครับคุณผู้ชมไปซื้อที่อื่นไม่มีนะฮะต้องบอกว่ามาจากรายการเราแคปจากหน้าจอแคปว่ามาจากรายการพี่โอมพี่เต๋าเม้าส์มันส์คันปากได้หมดเลยราคา1แถม1ราคาเพียง380
อ่า อ่า อ่า
บาท
เออ
ใครสนใจรีบโทรเลยนะครับเบอร์นี้นะฮะโปรโมชั่นเนี่ยก็บอกว่ามีคนสนใจเยอะมาก
อ่า
0917694693 ครับ
อ่า
0917694693 หรือที่ LINE แอดพิมพ์ @ ตามด้วย D-Night นะฮะ
อ่า
แล้วบอกเลยว่า D-Night เนี่ยดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณใครที่พักผ่อนยากอ่ะคือพักผ่อนแบบนอนเท่าไหร่ไม่หลับนอนเท่าไหร่
เออ ไม่หลับนอนไม่หลับไม่หลับไม่นอน
หลับไปแล้วก็เดี๋ยวสะดุ้ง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 เนี่ย
อยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
ตัวนี้เอาอยู่ยอมรับนะฮะองค์ก็เป็นคนที่แบบหนึ่งเนี่ยบางทีเราดูข่าวดึกๆนะแม่เนาะเราก็อยากจะหลับไวอ่ะ
ดูข่าวหรือดูเว็บโป๊
ดูข่าว
ไม่ใช่ดูเว็บโป๊นะ
ดูเว็บโป๊มันนอนหลับง่ายเพราะมันหมดแรง
ไม่ หมดแรงเพราะนางชอริ้วเฮียงไงอ้าวต่อค่ะ
เอาดีกว่าคุณผู้ชมครับเรามาดูประเด็นนี้ดีกว่าเพราะว่ามันก็มีคนพูดแล้วก็ถกเถียงในโซเชียลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กับนะ สาวเบสของเรานะฮะก็คือลูกคุณสมรักเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็บอกว่าย้ายบ้าน3ครั้งและดราม่าข้างบ้านนะว่าบอกเสียงดังวัดเดซิเบลก็จะแจ้งความด้วยนะครับคุณเบสเองนะเผยคลิปนะฮะช่างไฟในตำนานนะครับหล่อแซบเปลี่ยนไฟในบ้านให้เป็นบ้านสีชมพูนะฮะโดยมีบางช่วงบางตอนที่ขณะที่คุณเบสแล้วก็คุณตงตงเนี่ยนะครับ หวานใจเนี่ยหยอกล้อเล่นกันหน้าบ้านเบสก็บอกว่าอย่าเสียงดังเดี๋ยวบ้านข้างๆเนี่ยด่าโดยเบสเองก็บอกว่าเนี่ยย้ายบ้านมา3ครั้งแล้วนะก็พูดแบบนี้ตลอดเลยพอมาอยู่ที่นี่แหละบ้านข้างๆบอกว่าดังเขาก็จะเอาเครื่องวัดเนี่ยมาวัดซึ่งเบสลองวัดแล้วเบสอยู่ที่ประมาณ 40-50 เดซิเบลซึ่งถ้า70เมื่อไหร่เนี่ยคือมันดังไปสามารถไปแจ้งความได้ก็นั่นแหละก็ตามนั้นนะครับถ้าเกิดเป็นข่าวมีดราม่าอะไรทุกคนก็โปรดรับรู้ไว้นะคะว่าน้องเบสพูดแค่
อืม
40-50 เดซิเบล
อืม
โดยตรงๆก็เอามือถือมาวัดความดังของเสียงของคุณเบสเลยว่าเอ้ยมันดังเท่านี้จริงหรือเปล่าเจ้าตัวก็บอกว่าถ้าไม่เกินเนี่ยถ้าไม่เกิน70เนี่ยก็มันก็ไม่ได้ดังแต่วัดแล้วก็ไม่เกิน60เลยเนี่ย
อืม อืม ฮะ
ก่อนจะบอกว่าไปเหอะเดี๋ยวเกิดดราม่าทุกครั้งที่เกิดดราม่าน่ะคนที่มีชื่อเสียงมักจะโดนด่าอยู่เสมอ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ดีกว่ามันเป็นวัฏจักรของสังคมคนมีชื่อเสียงมักจะโดนด่ากว่าคนธรรมดาเสมอนั่นเองนะขณะที่คอมเมนต์ในคลิปดังกล่าวก็ทั้งเห็นใจสาวเบสแล้วก็เห็นต่างแล้วก็โอ้โหเยอะแยะมากมายนะฮะที่เข้ามาในคอมเมนต์นั้นนะครับเรื่องของเสียงนะฮะ
อืม
ก็วัดกันไปนะฮะแม่เคยเสียงดังไหม
ไม่เคยค่ะ
เคยตะโกนไหมในบ้าน
ไม่เคยค่ะ
เคยโดนแบบ
เคยโดนค่ะ
เคยโดนแล้วแบบร้องจนแบบสุดเสียงจนข้างบ้านตกอกตกใจไหม
ไม่เคย
จริงเหรอ
กูไม่เคยพาผู้ชายเข้าบ้าน
หรอ ทำไมอ่ะ
อ้าวบ้านฉันมีญาติผู้ใหญ่อยู่เต็มไปหมดข้างนอก
อ๋อ ไปกินข้างนอกเอาไง
อะไรนะ
ไปกินข้างนอกเสียงดังไหม
ทุเรศต่ำสกปรก
กินข้าวไง
มึงก็คิดแต่เรื่องสกปรก
อะไรบอกไปกินข้าวแบบเสียงดังไหมคุยกับเพื่อน
กินข้างนอกกินต่ำเสียค่าโรงแรมทำบ้าอะไร
เออ
กินข้างทาง
โอ้โห แหมเอาดออะไรเงี้ย
มีเพื่อนเป็นนักข่าว
ครับ
ก็แต่งตัวเซ็กซี่ทุกคืน
ครับ
เดินกลับบ้านทำงานเสร็จก็ตีหนึ่งตีสอง
เออ
ออกจากทีวีพูลก็ตีหนึ่งตีสอง
อืม
เดินไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันหนึ่งก็โจรปล้น
เหรออันนี้จริงจังหรือแบบ
โจร เรื่องจริงเรื่องจริงโจรปล้น
จริงนะอ่ะ อืม
นางก็ตกใจ โจรก็ปล้นทั้งที่นางแต่งตัวโป๊แล้วนะเซ็กซี่
เซ็กซี่เลยอ่อยยั่วสุดเลย
แจ็คกะลีน
อุ้ย <laughs> คิดในใจอยู่แล้วต้องเป็นพี่แจ๊กกะลีน
เออ
เออ
สรุปโจรไม่ทำอะไรมันเลย
เออ
จับตัวก็ไม่จับ
ไม่จับ
มึงส่งกระเป๋ามา
เออ
แจ็คก็ส่งไปในนั้นก็มี iPhone กับเงิน 8,000
ครับโอ้โห
แล้วมันก็ไปเลย
เออ
อืม
เสียใจไหม
เสียโอ้แจ็คเสียใจมาก
เสียใจที่โดนขโมยกระเป๋าและ
แล้วมันถีบ
iPhone
ลงข้าปากไปไอ้เนี่ยถีบลง ยะคาข้างทางอ่ะ
เออ
แล้วมันไม่จับตัวอะไรเลยอ่ะ
เออ
ทั้งที่แต่งตัวพร้อมแล้วอ่ะ
พร้อมพร้อมที่จะ
พร้อมเผด็จศึก
พร้อมปะดิ
เออแต่ไม่แตะตัวเลยมันเอาตีนถีบอ่ะ
แล้วคุณแม่แจ็คเสียใจไหม
เสียใจ
เสียใจที่โดนขโมย
ต่างจากแม่
ทำไมอ่ะ
แม่เดินกลับบ้านตอนตี 3
ครับ
มากับ
เซ็กซี่ไหม
ไม่แต่งตัวธรรมดาตี 3เราไปตัดงานกันแล้วก็มาเลิกงานดึกสมัยนั้น
ครับ อืม
เดินมาแล้วมันมีผู้ชายสองคนเป็นผู้ชายหนุ่มวัยรุ่น
ครับ
แม่ก็เห็นแล้วในไฟสลัวสลัวในซอยลาดพร้าว101
อืม เห็นไกลๆมา
แม่รู้สึกกลัว
กลัวเลย
แม่ก็เดินกลับน้องกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วแม่ก็ตอนนั้นใส่ทองเนาะ
ครับ
ก็ปลดทองออก แล้วก็ปลดนาฬิกาออก
อ่า
แล้วเอากระเป๋าตังค์ฝากไว้ที่น้องผู้หญิง
ครับ
แล้วบอกว่า พึ่ง หนีไป
เออ
ทิ้งแม่ไว้
เออ
เดี๋ยวแม่จัดการ
มาทุสอน เป็นมาดู เป็นมาทุสอนใช่ไหม
นี่กูพูดเรื่องจริงนะ เขาบอกว่ามึงไปรอกูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออ
ไอ้สองคนนี้เดี๋ยวกูจัดการ
เออ แล้วเป็นไงได้จัดการไหม
โอ๊ย
แล้วผู้ชายสองคนนั้นทำไง
กูทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมเหมือนนอกปลดทองออกก่อนผู้ชายเดินตามหลังเริ่มเดินเร็วแล้วนะฮะซอยมันจะมืดมากในซอยลาดพร้าว101ในซอยนะไม่ใช่ริมถนนนะ
เออ เออ ครับ
ตรงทีวีพูลใครเคยเข้าไปเมื่อก่อนมันจะมีป่าหญ้าคาเยอะๆรกๆมันมืดมันเงียบ
อืมครับ
ร้องแหกปากให้ตายก็ไม่มีใครออกมาช่วย
ครับ
ปลดทองนาฬิกากระเป๋าตังค์ออก
อ่า เออ
มึงไปรอกูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม
มึงนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปเลย
อืม
ทิ้งกูไว้
เออ
ไม่ต้องห่วงกู
ทิ้งไปเลยพึ่ง
ทิ้งแม่ไว้พึ่ง
เออ
พึ่งหนีไป
เออ
ทิ้งแม่ไว้เดี๋ยวแม่จัดการ
เออ เออสรุปผู้ชายสองคนนั้น
ประกบค่ะ
ประกบแม่รู้ไง
ประกบใช่
อันนี้จริงจังนะ
เรื่องจริงประกบแล้วถามว่าฉันวิ่งไปไหนแล้วฉันบอกเขากลัวเธอสองคน
แล้วทำไง เออ เออ
แต่ฉันไม่กลัว
เออ แล้วยังไง
เอ้า แล้วยังไงล่ะเสร็จกูสิ
เออ <laughs> ตายแล้วไม่ได้ปล้นเลยด้วย
เจอใครไม่เจอมาเจอกู
เออ
เจอ
นาสิบกลับบ้านกันไปแถวเลยสิ
ผิดตัวผิดตัวแล้วค่ะ
เออ ผิดตัวเลย
นางพญาทวนคู่
<laughs> ไอ้สองคนนั้นนักเข็ดไม่กล้าเข้า101เลย
กูเห็นแล้วไม่มาอีกเลย
ไม่มาอีกเลยเจอตำนานเข้าไป
ไม่มาอีก ตำนานตำแหน่งอยู่ได้ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่กับเต๋าตลอดไป
อยู่ไม่นาน ใช่นะตำนานทวน
พึ่งหนีไป ใช่ไหม
<laughs> มาทุสอน
มาพึ่งหนีไป
มาทุสอนเลยนะฮะ อ้าวมาดูอีกข่าวหนึ่งคุณผู้ชมครับนี่เลยนะฮะธัญญานะครับธัญญาสยามไม่รู้จักไหม
ค่ะ ไม่รู้จัก
อยู่ดีๆก็โดนด่าว่าเป็นกละนะฮะจุดๆแบบงงๆเลยปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการเป็นคนดังเนี่ยมีชื่อเสียงก็จะมีคนคุกคามทักมา
ทำไมอ่ะ โอ้ย เข้ามาด่าอย่างนี้เนาะแรงเนาะ
ทักเข้ามาด่าทักเข้ามาลวนลามทักเข้ามาคุกคามทักเข้ามาแบบใช้คำพูดคำจาไม่ดีล่าสุดสาวธัญญาสยามก็เป็นอีกหนึ่งคนดังที่อยู่เฉยๆก็ถูกเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคุกคามในโลกออนไลน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เข้ามาพูดมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายชุดใหญ่เลยเช่นทั้งอีกะรีตอแหลแรดแถมยังโยงไปถึงนักร้องหนุ่มอีกคนก็คือคุณเบิ้ลปทุมราชที่เคยเป็นคู่จิ้นกันด้วย
อ้าวเหรอ
ต่างๆนานาไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
งานนี้นะครับสาวธัญญาเลยทำการแคปเตรียมจัดการขั้นสูงสุดเลยนะฮะ
ค่ะ
บอกว่าถ้าไม่ชอบนะก็ไม่ควรที่จะมาด่ากันแบบนี้
เออ
นะฮะท่ามกลางแฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตเข้ามาแนะนำให้สาวธัญญาเดินหน้าฟ้องอย่างเดียวบอกว่าคนประเภทนี้ต้องเอาให้เข็ด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนนักร้องหนุ่มคุณเบิ้ลปทุมราชอาสยามก็ที่โดนพาดพิงไปถึงด้วยก็คอมเมนต์บอกว่าพี่ก็เคยโดนครับแบบนี้ต้องจัดการนะฮะนี่
ค่ะ
อดีตเคยเป็นแบบนักร้องที่เขาจิ้นการของ
อ๋อเหรอคะ
อาสยาม
อ๋อ
คุณแม่ก็โดนคุกคามไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
เคยโดนบอกว่าขอมีเซ็กด้วย
มีแต่กูไปคุกคามเขา <laughs> เห็นไหมล่ะ
เออ
กูปวดท้องกูปวดทิ้งแม่เพิ่งวิ่งไปทิ้งแม่ไว้
เออ เออ เออ
เดี๋ยวแม่จัดการ
ไอ้ผู้ชายคนนั้นก็ไม่ตามผู้หญิงด้วย
มันก็เข้ามาถามมันก็ประกบเลยว่าอีนั่นวิ่งไปไหน
ปรากฏว่า เออ
ฉันบอกเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม
เพราะเขากลัวเธอไงแต่ฉันไม่กลัว
เออ เออ คือเจตนาสองคนนั้นมันจะมาปล้นหรือมันจะมาทำ
มันก็ไม่รู้แต่มันประกบเลยไง
เออ อืม
ประกบใครไม่ประกบมาประกบกู
แม่ก็เลยเป็น
แม่ก็เป็นในนี่นาตาชาโรมานอฟ
เออ
บ๊อบ
<laughs> น่ากลัวมากเลย
กลัวทำบ้าอะไรอ่ะ
เป็นโอมจะวิ่งหนีแล้วไม่เอาแล้วมันมีปืนมีมีดหรือเปล่า
อีโอมดัดจริต มันจะแทงได้ไงมึงไม่มีทรัพย์สิน
แม่โดนแทงไหมล่ะ
ไม่โดน
หรอ
มีแต่กูนั่นแหละ
ไปทำไม
ไปตำแตงให้มัน
<laughs> อ้าวพักเบรกก่อนคุณแม่
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมกินแล้วหลับสบายนะฮะดีไนท์คุณผู้ชมนะฮะสาร2ตัวนะฮะต้องบอกว่า
ครับ
L-theanine นะฮะนั่นก็คือสารสกัดคล้ายกัญชงนะฮะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สารสกัดจากกาบ้าทำให้เรารู้สึกเนี่ยคลายความเครียดแล้วหลับสบายหลับลึกด้วยวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ โปรโมชั่นวันนี้ดีไนท์1กล่องมี10แคปซูลด้วยกันนะครับซื้อ1แถม1ราคาพิเศษเพียง380 บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจรีบโทรเลยนะครับ0917694693 0917694693นะครับหรือว่าที่ไลน์แอดก็ได้ครับพิมพ์ @ ตามด้วยดีไนท์นั่นเองครับและต้องบอกนะว่ามาจากรายการเรา
ถูกต้อง
โปรนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเมาส์มันส์คันปากเท่านั้นนะครับเพราะว่าดีไนท์อย่าพึ่งสิคุณแม่เพราะดีไนท์ดีต่อสมองดีต่อร่างกายและดีต่อคุณนะครับ
พักสักครู่ ดีต่อคุณนะคะ พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ